หน่วยสิ่งมีชีวิต กิจกรรมกลางแจ้ง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่เราจะมาทำในวันนี้คือ กิจกรรมกลางแจ้งนั่นเอง กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ออกไปวิ่งเล่นนอกห้องเรียน มีใครอยากออกไปวิ่งเล่นนอกห้องเรียนกับครูนัทหรือเปล่านะ ถ้าอยากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าครูนัทเตรียมกิจกรรมอะไรเอาไว้ให้เด็กๆได้เล่นบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนัทอีกแล้วนะคะ กิจกรรมที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือ กิจกรรมกลางแจ้ง แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ เรามาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ยืนอ้าขาแบบนี้ แล้วก็สะบัดแขนสะบัดขา 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะ ให้เด็กยืดแขนขึ้นแบบนี้ แล้วเอียงไปข้างซ้ายนับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอียงไปข้างขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้เด็กเอาแขนลงนะคะ ให้เด็กๆเอามือจับที่ไหล่แล้วหมุนไปข้างหน้า 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หมุนกลับ 10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปให้เด็กๆจับเอวค่ะ หมุนเอ นะคะ10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปนะคะให้เด็กๆหมุนหัวเข่า10 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปให้เด็กๆวิ่งเหยาะๆอยู่กับที่แล้วนับ1 ถึง 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆดูนะคะว่าข้างหลังครูนั้นนะคะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะคะครูนัทมีด่านมาให้เด็กๆเล่นหลายด่านเลยไปดูด่านแรกเลยค่ะ เด็กๆด่านแรกนะคะเห็นไม้กระดานยาวๆแบบนี้นะคะ คุณครูจะเล่นให้เด็กๆดูนะคะ ด่านนี้เรียกว่าการเดินต่อเท้านะคะ ให้เด็กๆนะคะ เดินโดยใช้ปลายเท้าต่อกันแบบนี้นะคะเด็กๆแล้วก็กางแขนออกแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆค่อยๆเดินต่อเท้าเลยนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆด่านที่2ครูให้เด็กๆวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางเดี๋ยวครูนัททำให้ดูก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะกำมือขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กระโดดข้ามแบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป ด่านที่3เด็กๆเห็นกลวยไหมคะ เราจะมาวิ่งซิกแซกกันนะคะ เริ่มเลยค่ะเด็กๆให้เด็กๆวิ่งรอบกลวยแบบนี้นะคะ ต่อไปด่านที่4เด็กๆเห็นไหมคะสีแดงๆให้เด็กๆนะคะกระโดดสองเท้าแบบนี้นะคะ กระโดดสองเท้าไปข้างหน้าค่ะ กระโดดให้ตรงกับสีแดงเลยนะคะ เย้ ต่อไปเราจะโยนบอลลงตะกร้าค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ยืนให้ตรงกับตะกร้า แล้วหยิบลูกบอลขึ้นมาทีละลูก แล้วโยนให้ลงตะกร้านะคะ โยนให้ครบทุกลูกเลยนะคะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูนัทนำมาฝาก มีทั้งหมดกี่ด่านนะคะ กี่ด่านคะเด็กๆ มีทั้งหมด 5 ด่านด้วยกัน ด่านแรกคือ เดินต่อเท้านั่นเอง ด่านที่ 2 วิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ ด่านที่ 3 วิ่งซิกแซก ด่านที่ 4 กระโดดขาคู่ไปข้างหน้า และด่านสุดท้าย โยนบอลให้ลงตะกร้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันนะคะ เรามาวอร์มร่างกายกันค่ะ เริ่มจากให้เด็กๆนะคะสะบัดแขนสะบัดขาแบบนี้ค่ะ เป็นการผ่อนคลายร่างกายนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆยืดตัวแบบนี้ค่ะ ยืด แล้วก็ให้เด็กๆนะคะสะบัดแขนแบบนี้ แล้วก็หมุนกลับนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆสะบัดแขนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยืดแขนไปข้างหลังนะคะ ยืดไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เป็นกิจกรรม ที่ช่วยให้เด็กๆได้ออกมาวิ่งเล่นนอกห้องเรียน เป็นการทำกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆยังได้ในด้านร่างกาย กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่นั่นเองค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันคะเด็กๆ กิจกรรมกลางแจ้งที่คุณนัทพาเด็กๆทำในวันนี้ ได้ออกไปวิ่งเล่นนอกห้องเรียนกันด้วย บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ช่วยส่งเสริมเด็กๆทางด้าน ร่างกาย กล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ แล้วก็ช่วยให้เด็กๆสนุกสนาน ร่างกายแข็งแรง แล้วก็ได้ไปวิ่งเล่นข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ นอกจากได้ความรู้ความแข็งแรงที่ร่างกายแล้วยังได้เลยคะเด็กๆ ยังได้ความสนุกอีกด้วย ซึ่งกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ช่วยให้เด็กๆเนี่ยสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไร ไปดูกันเลย